สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยครับ กับผมแมนโกศินครับ ทางเพจ Player Number 10 นะครับ ทาง Line at Sport News แล้วก็ติดตามกันที่ Channel ครับ One Man Show TV นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กันด้วยครับ วันนี้ผมมีเรื่องของการเสริมทีมการเตรียมทีมของสโมสรในไทยลีกหนึ่งในทีมที่จริงๆ ถือว่ามีแฟนบอลติดตามมากที่สุดทีมหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาถือว่าถ้าเกิดช่วงไหนกระแสมานะครับหรือว่าฟอร์มผลงานดีนะครับทีมมีการเรียกว่าเสริมทัพที่ดีขึ้นมาเนี่ยแฟนบอลทีมนี้ไม่เคยน้อยกว่าทีมไหน นั่นก็คือสวาดแคทครับนครราชสีมามาสด้า FC นะครับในช่วงเลก2นะฮะก็เตรียมที่จะมีการปรับทัพอยู่เล็กน้อย ต้องใช้คำว่าเล็กน้อยครับไม่ได้มีการปรับแบบครั้งใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับนักเตะตัวหลักๆ ก็ยังอยู่กับทีมเป็นส่วนใหญ่นะฮะล่าสุดเนี่ยในช่วงเลกแรกนะครับในวันนี้ที่ผมกำลังลงคลิปเนี่ยเล่นมา 11 เกมครับมีอยู่แค่ 9 แต้ม อยู่ในโซนตกชั้นเลยนะครับ3อันดับสุดท้าย เหนือกว่าแค่ตราดแล้วก็ระยองสถานการณ์ไม่สู้ดีนะครับยิงได้แค่ 13 ประตูแล้วก็เสียถึง 24 ลูก เสียประตูมากสุดเป็นอันดับ 2 ดีกว่าแค่ระยองทีมเดียวนะครับก็ถือว่าค่อนข้างมีปัญหาเลยนะครับ แต่เท่าที่ผมเช็คมากับทางในทีมของสวาดแคทเนี่ย เรียกว่าตำแหน่งการคุมทีมหน้าที่เก้าอี้ของโค้ชโจธีรศักดิ์โพโอและทีมงานก็ยังเหนียวแน่นครับไม่ได้มีประเด็นว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรในเร็วๆนี้นะฮะก็ต้องดูกันยาวๆครับยังให้โอกาสนะสำหรับโค้ชโจ แล้วก็การเสริมทีมที่ผมทราบมาตอนนี้นะครับจะเปลี่ยนหลักๆก็คือตัวเอเชียนะครับแล้วก็โควต้าอาเซียนที่จะเข้ามาเสริมด้วยครับคือปกติเท่าที่ผ่านมาเนี่ยทางทีมโคราชไม่ค่อยได้ ใช้ โควต้าไม่เคยได้ใช้โควต้าอาเซียนเลยด้วยซ้ำนะครับแฟนบอลก็จะได้เชียร์นักเตะอาเซียนของโคราชกันสักทีนะครับซึ่งล็อตนี้เนี่ย อาเซียนเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่บอกชื่อแต่ผมเชื่อว่าพูดไปข้อมูลเนี่ยหลายๆคนก็คงจะพอจะเดาทางกันได้เป็นนักเตะลูกครึ่งนะครับฟิลิปปินส์สเปนซึ่งอยู่ในไทยเราเนี่ยแหละนะครับซึ่งในสโมสรปัจจุบันเขาไม่ค่อยได้ใช้งานเรียกว่าไม่ได้ใช้งานเลยก็จะเซ็นมาด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนะครับก็น่าจะช่วยได้ดีสำหรับการมาช่วยเกมรับนะฮะตำแหน่งเซนเตอร์ทั้งประสบการณ์ที่เขาเล่นในลีกระดับสูงกว่าไทยลีกมาแล้วด้วย ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะตอบโจทย์แค่ไหนสำหรับโควต้านี้ตอนนี้อาจจะยังเปิดเผยชื่อไม่ได้เนื่องจากว่าเขาก็ยังมีสัญญาอยู่กับต้นสังกัดปัจจุบันแล้วก็เลกแรกยังไม่จบนะครับส่วนอีกหนึ่งคนเป็นโควต้าเอเชียก็คงจะทราบกันนะครับว่า ปีนี้เนี่ยโคราชเซ็นกองหลังเกาหลีมาแต่ปรากฏว่าก็มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับไม่สมบูรณ์ลงเล่นได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแม้จะผลงานดีใช้ได้ก็ตามนะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถลงช่วยทีมได้แบบต่อเนื่อง ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยกเลิกสัญญาไปตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะมาถึง ช่วงประมาณนัด 7 นัด 8 นี่ก็ประกาศแยกทางแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะนักเตะโควต้าเอเชียคนใหม่ก็ได้มาแล้วนะครับแต่รอเปิดตัวก็แล้วกันนะครับคือยุนจุนซองเนี่ยตอนนี้ยังอยู่เมืองไทยนะครับแต่ว่ายังไม่มีทีมส่วนคนที่เข้ามาแทนที่ผมทราบมาเป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นและอยู่ในไทยนะครับแล้วก็ยังหาทีมอยู่คือเขาถูกต้นสังกัดยกเลิกสัญญาไปแล้วตำแหน่งจริงๆของเขาคือกองกลางเพราะว่าทางโคราชต้องการเอาเอเชียมาเล่นกลางแล้วก็อาเซียนที่ผมบอกเนี่ยมาเล่นเซนเตอร์ซึ่งในปีนี้ที่เขาเล่นให้กับทีมในไทยลีกเขาโดนจับไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเขาแล้วก็กลายเป็นบ่อน้ำมันเป็นจุดอ่อนเลยแฟนบอลก็วิจารณ์กันหนักมากว่าเล่นไม่ดีนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ายังมีดีที่หน้าตานะครับ <laughs> หน้าตาดีด้วย นะฮะก็เดี๋ยวคอยดูกันว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับซึ่งก็ดีลทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้วเหลือแค่มา เปิดตัวต่อหน้าเรียกว่าสื่อแล้วก็แถลงข่าว Official อะไรกันไปนะครับก็จะเปลี่ยนแค่2ตำแหน่งนี้ส่วนนักเตะไทยเห็นว่าจะไม่มีการ ปล่อยออกเลยนะครับแล้วก็การดึงเข้ามาก็ไม่ได้มีคนที่เอาเข้ามาเป็นตัวหลักอาจจะแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำนะฮะตอนนี้มีผู้เล่น3คนที่ไปติดเกณฑ์ทหารอยู่ ก็เดี๋ยวก็จะกลับมาช่วยทีมได้เพราะว่าเกณฑ์ทหารแค่เดือนเดียวนะครับตัวผู้เล่นไทยก็ไม่ค่อยมีการปรับอะไรก็เน้นแค่เอเชียกับอาเซียนวันนี้ผมไปเน้นที่โคราชทีมเดียวเน้นๆเลยนะครับ ยังไงใครเป็นแฟนโคราชหรือแฟนทีมอื่นถ้าอยากรับข้อมูลฟุตบอลแบบนี้ก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ในช่องผมด้วยนะครับวันนี้ผมแมนโกศินทร์ไปแล้วครับสวัสดีครับ